你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับเราซือบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะ จงเหวินก็คือภาษาจีน บทที่สามของเราก็คือเจ้อชื่อวอเตอร์ฝังเจียน นี่คือห้องนอนของฉันใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์ของเรากันก่อนนะคะ บทที่หนึ่งของเราก็จะมีคำว่าอะไรคะ คำที่หนึ่งจะเป็นคำว่าช่างที่แปลว่าข้างบนใช่ไหมคะเสี่ยข้างล่าง แล้วก็จื่อเป็นลักษณะนามของสัตว์หรือว่าตัวนะคะชู่ต้นไม้ใช่ไหมคะ ข้อที่ห้าฝางเจียนก็คือห้อง จางก็คือเป็นตัวเป็นแผ่นเป็นลักษณะนามนะคะ ต่อไปป่าเป็นลักษณะนามของเก้าอี้นะคะอ่าป่าคำนี้หรือว่าป่าข้อที่เจ็ดนะคะ เป็นลักษณะนามของเก้าอี้ ต่อไปข้อที่แปดก็คือฉวงที่แปลว่าอะไรคะ เตียงนั่นเองนะคะ และทีนี้วลีตัวหยี่ของเราก็จะมีอยู่ อยู่เท่าไหร่คะ อยู่หลายคำ แต่หลักๆเขาจะใช้อะไรคะ ช่างกับเซี่ยใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนไป ช่างก็คือข้างบน เซี่ยก็คือข้างล่าง อย่างเช่นหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่แปดที่เราซื้อได้สอนแค่ อะไรคะ ช่างกับเซี่ยเชอช่างก็คือบนรถ แล้วก็ชู่เซี่ยก็คือบนต้นไม้ ชานช่างก็คือบนภูเขานั่นเองฉวงช่างก็คือบนเตียง ฉุยช่างก็คือบนน้ำนะคะ แล้วก็จัวจือช่างบนโต๊ะ ส่วนคำว่าเซี่ยก็จะเป็นข้างล่างหรือข้างใต้ใช่ไหมคะเชอเซี่ยก็คือใต้ท้องรถหรือว่าใต้รถนะคะชูเซี่ยใต้ต้นไม้ ชานเซี่ยใต้ภูเขานะคะหรือว่าข้างล่างภูเขาก็ได้ฉวงเซี่ยก็คือใต้โต๊ะใต้เตียงนั่นเองนะคะฉุยเซี่ยก็คือใต้น้ำจัวจือเซี่ย ใต้อะไรคะจัวจือเซี่ยก็คือใต้โต๊ะนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าเหนียวอะไรคะ ชูช่างชูช่างตะเหนียวก็คืออะไรคะชูช่างตะเหนียวก็คือนกอยู่บน ต้นไม้ใช่ไหมชูช่างก็คือบนต้นไม้เตอะเหนียวก็คือ นกอยู่บนต้นไม้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าชูเซี่ยเตเหรินเหรินก็คือใครคนนี่เองนะคะ ก็คืออะไรคะคนอยู่ใต้ต้นไม้อ่าวันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ ผู้ชื่อคำศัพท์เอ่ออะไรคะบทความก็คือฉิงอะไรคะฉิงข้านเจ้อชื่อหัวเตอฝังเจียนหน้าที่สิบนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถดูควบคู่ได้เลยนะคะอ่าเราซื้อสอนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วเขาบอกว่าฉิงข้านเจ้อชื่อหัวเตอฝังเจียนนี่คือห้องของฉันนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าฝังเจียนหลีโยอี้จางฉวงก็คือ 房间ก็คือห้องใช่ไหมคะ里ใน 有มี一张เป็นลักษณะนามของ床ก็คือเตียงในห้องมีเตียงอยู่หนึ่งเตียงแล้วก็一张桌子和两把椅子一张桌子ก็คืออะไรคะโต๊ะมีโต๊ะหนึ่งโต๊ะใช่ไหมคะแล้วก็มีเก้าอี้อยู่สองตัวอ่า两ก็คือสองต่อไป我的桌子不大也不高อ่า我的桌子不大也不高ก็คือ โต๊ะของฉันเนี่ยไม่ใหญ่แล้วก็ไม่สูง不大ไม่ใหญ่高ก็คือสูง不ก็คือไม่เป็นการปฏิเสธนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า桌子上有一本书和两支铅笔桌子上有บนโต๊ะมี一本书หนังสืออยู่หนึ่งเล่มแล้วก็两支铅笔มีดินสออยู่สองสองอะไรคะสองแท่งสองด้ามนะคะต่อไป我的书包在椅子上อ่า我的书包书包ก็คือเปาแปลว่ากระเป๋า书หนังสือ书包ก็คือกระเป๋าหนังสือของฉันเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ椅子上ก็คืออยู่บนเก้าอี้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่า书包里有泰文书英文书也有中文书书包里ในกระเป๋าหนังสือมีไต้หวัน书英文书也有中文书ก็คือไต้หวันหนังสือภาษาไทย英文หนังสือภาษาอังกฤษ也有中文书แล้วก็มีหนังสือภาษาจีนทั้งหมดมีอยู่สามเล่มสามภาษานะคะไทยอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ต่อไป你看床下有什么อ่า你看床下有什么อ่าคุณดูสิคะอ่าใต้เตียง床下ใช่ไหมใต้เตียงมีอะไรเขาบอกว่า床下有一条小狗ก็คือใต้ใต้เตียงเนี่ยก็จะมีอะไรคะมีลูกสุนัขอยู่หนึ่งตัวนะคะ一条小狗ก็คือมีลูกสุนัขหนึ่งตัว ทีนี้ ประโยคคำถามเราซื้อถามว่า你的房间有什么书อ่า你的房间有什么书ในห้องเนี่ยของคุณมีหนังสืออะไรบ้างนะคะหนึ่งมีอยู่เท่าไหร่คะสาม สามเล่มสามภาษาใช่ไหมก็คือหนึ่งไต้หวัน书สอง英文书สามเอ่ออะไรคะ中文书หนังสือภาษาไทยอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนสามภาษา นั่นเองนะคะมีบางคนตอบถูกหมดเลยนะคะอ่ะทีนี้เรื่องสุดท้ายของเราก็คือเรื่องอะไรคะลำดับขีดในการเขียนตัวอักษรจีนหรือปีซุ่นนะคะ ทีนี้ทำไมนะคะเขาถึงให้ฝึกเขียนตัวอักษรจีน เพราะว่าเราจะได้อะไรคะได้สัมผัสกับตัวจีนและได้ฝึกเขียนได้ได้ชำนาญได้ชำนาญนะคะ แบบคล่องมือนะคะว่าตัวจีนตัวนี้เขาเขียนยังไง เพราะเขามีหลักการเขียนใช่ไหม เราซื้อเวลาสอนวิธีการเขียนเราจะบอกว่าภาษาจีนเขาจะเขียนจากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวา อย่างเช่นตัวนี้คำว่าจือ จือคำนี้เขาจะเขียนอะไรคะ จากบนลงล่างใช่ไหม เขาทำสี่เหลี่ยมก่อน แต่ละเส้นของเขามีเส้นเรียกนะคะ อย่างเช่นเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชู่ แล้วก็มาตามด้วยเหิงเจ๋อ แล้วก็เหิงปิดท้าย และคำว่าเพียน แล้วก็เตียนให้เขานะคะ ต่อไป ส่วนคำว่าชู่ที่แปลว่าต้นไม้ เขาจะเขียนจากด้านซ้ายไปด้านขวา อ่ะ เขียนจากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวา ก็คือเขาจะเขียนคำว่าชู่ อ่ะ ตัวหน้าเขาเขียนคำว่ามู่ก่อนนะคะ ก็มีคำว่าเหิง แล้วตามด้วยชู่ เหิงชู่เพีย เหิงชู่เพีย เตียน เหิงชู่เพีย เตียน แล้วก็เหิงเพียนะคะ ต่อไปเหิงชู่เพียเตียน เหิงเพียแล้วก็เตียน พวกนี้เขาเรียกว่าการเขียนตัวอักษรจีนนะคะ เป็นลำดับการลำดับขีดของตัวอักษรจีน ทำให้เราเขียนอักษรจีนได้ อ่า ได้ ได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะ ต่อไปคำที่สามคำว่าฝังเจียน เขาก็เขียนจากด้านซ้ายไปด้านขวา ก็คือเขียนคำนี้ก่อน แต่เขาจะเริ่มจากข้างบน เริ่มจากคำว่าเตียนคำนี้ อ่า เตียนและตามด้วยเหิงเจ๋อนะคะ แล้วก็อะไรคะ เหิงเจ๋อ เหิง แล้วก็เพียนะคะ นี่เป็นกับการเขียนของเขานะคะ ต่อไปคำว่าอะไรคะ เจียนใช่ไหม ฝางเจียน เขาจะเขียนจากด้านซ้ายไปด้านขวา เขาเอาเหิงแล้วก็เอาชู่ก่อนนะคะ แล้วก็ไปจากด้านซ้ายมือแล้วก็ไปด้านขวา แล้วค่อยเขียนข้างในนะคะ อ่า ต่อไปจาง อ่า จางก็คือเป็นลักษณะนามใช่ไหมคะ แผ่นหรือว่าเป็น อ่า เป็นตัวใช่ไหม ต่อไปจางก็เขียนจากซ้ายไปขวา ป่าเป็นลักษณะของเก้าอี้ก็เขียนจากซ้ายไปขวา ฉวงก็เขียนจากข้างบน แล้วตามด้วยจากซ้ายแล้วก็ไปขวานะคะ ทีนี้เราซื้อให้หนูฝึกเขียนตามตัวอักษรนี้นะคะ ใส่ลงในสมุดเล่มสีเหลืองแบบฝึกหัดนะคะ มีด้วยการ อี เออ ซานซื่ออู่ลิ่วชีชีปานะคะ ปาเกอร์ก็คือมีด้วยกันแปดข้อนะคะ ในสมุดเล่มสีเหลืองของเรานั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ เราซื้อมีแบบอย่างมาให้เขียนตาม ใครที่สามารถปริ้นได้ หนูก็ปริ้น ใครที่ไม่สามารถปริ้นได้ เราค่อยมาฝึกเขียนกันที่โรงเรียนได้นะคะ คำแรกคำว่าหมิงจื้อ อันนี้แปลว่าชื่อ อะไรคะ ปานจี ชั้น แล้วก็วันที่นะคะ ใครสามารถปริ้นได้ก็ปริ้นเลยนะคะ ปริ้นไม่ได้ไม่เป็นไร เราค่อยมาฝึกเขียนกันที่โรงเรียน แต่อย่าลืมเขียนอะไรคะแปดข้อนี้นะคะ หน้าที่สืออีเย่ หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ